โอ้โห อ้าย มันสิโดดใส่กู มันสิโดดใส่กู สวัสดีจ้าทุกคน อ่า ตอนเย็น สวัสดีตอนเย็น พบกับช่องคุณอาร์ทอีกแล้วบนเด้ <laughs> ว่าได้เห็นวอล์กโดดพี่น้องค่ะ เออ วันนี้จะพามาชมสวนชม อันนี้เป็นบ้านนะคะ ข้างหลังสีเขียวย่องย่องอยู่ แมมอันนี้เป็น เป็นงัว งัวกุติซู กูมีงัวสักตัว <laughs> นี่นะคะ งัว งัว น้อน น้อนตัวนี้ไม่ค่อยซนนะคะ จะไม่ค่อยซนนะ คิดว่านะ แต่ว่าตัวข้างหลังเป็นตัวแม่จะซน อะไร ก็คือทานคือทานอย่างกู ว่าได้เป็นตะขี้เดียดปะนั่น อืม แนวเก่า แนวเก่าเธอไปใส่ อยู่หน้าโคกแท้เลย ก็จะเป็นตาชั่งเป็นตาหักเป็นตาหอมตะละนะ โอ๊ย ซุ้มหน้าบ้าพันบ่แปลงจะมาเฮ็ดขึ้นคือทนาดคิ้ว อืม นี่นะคะ หนานวลนะ น่ารักน่ารัก ตัวทางหลังซนเด้อจ้าฉันบอกเลยเขาบักแหลมหนึ่งมูเจ้าเบิ้งเปียงนั่น ซนจังเลยกับซน แต่ว่าตัวนี้นี่มันเป็นหยังกับกูหักกูซะแล้ว คิดฮอดกูซะแล้ว เอ้ย เหี่ยงคะลูก เหี่ยงคะลูกอีจึกจึกจึก ซุ่มน้ำบ่อาบเอ้ย อีซุ่มน้ำบ่อาบ ซุ่มฟันบ่เปียงซุ่มหน้าบ่ล้างซุ่มน้ำบ่อาบ อืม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  อืม อืม ตัวพุ่นไปบ่ได้เด้อพี่น้อง ตัวพุ่นนั่นซน จะอะไรกับซนคักๆร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมอืม เบิ่งเอา นี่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 ขนตาขนตาสวยมากไปเอามัสคาร่ามาปัดไหมจ๊ะ เออ สมโหแต่สู อืม ควายพี่น้องควายพยาวีเห็นจากไหนคือควายฉัน ควายควายควายมันคือตัวใหญ่แท้อายควายตัวดำคุลู อายจับควายไว้แน่น้องย่านควายแท้น้องย่านควายสน น้องย่านหลบควายบ่พ้น น้องย่านควายสนน้องย่านควายต่ำควายต่ำต่ำต่ำ ควายต่ำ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 มึงอย่าเล่นใส่กูเด้ออย่าเล่นใส่กูเด้อกูกะย้านอยู่เด้ใส่คอกหมูมีหมูจักตัวบ่คือว่าขายแล้วสุนันเฮ้ยขายแล้ว เอ้า เอ้าช็อตฟิวบักร้อยแปดหนึ่งไปมาสะบัดใส่ฉันตั้งไหนให้บ่นี่ กัดบ่นี่ โดดสวบคือไก่เอาติติคือจ้องตาคือคนสั่งกันแท้เฮ้ยจังไหนเอ้ามีแม่นตาบังกูพร้อมนี่กูไปเฮ็ดจังไห้มันตะหึงมันคือสั่งกูโอ้โหอ้ายมันสิโดดใส่กูมันสิโดดใส่กูหมูหีหมาอย่างนี้เฮ้ยมันสิเดี๋ยวเดี๋ยวหมูโดดใส่กูสมบัติตะกบค่ะพี่น้องค่ะสมบัติตะกบเป็นโฮมเป็นเงาเห็นไหมมันอะไรอะไรสัตว์สัตว์สัตว์บ้านนี้ไม่เป็นมิตรกับฉันเลยนะจริงๆไม่เป็นมิตรเลยน้องค่ะพาชมสวนมันนี่คอนเทนต์มันยังเห็ดขอไก่ยามมื้อแลงไก่มันก็สิไปนอนเลยพี่ที่รับที่ที่รับแต่ไม่รับพูดจากก่อนจะว่านี่มองนี่เอาไปทานนอนพี่น้องค่ะเย็นสวยๆอยู่เด้ว่าไปเด้อเออนี่เย็นอยู่เด้พุนละสาสวนมันจะเบิ่งเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะคะโอ้ยป่าป่าบ่เขาจะอีหยังพี่น้องคะสวนพุ่นเบิ่งโอ้ยข่อยขี้คร้านย่างขี้คร้านย่างแล้วพี่น้องค่ะจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ล่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคันเป็นใน YouTube คันเป็นใน Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องค่ะกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มการติดตามและเพิ่มการมองเห็นนะคะส่ำนี้ล่ะว่ายังเห็ดมาเห็ดส่ำนี้ล่ะบ๊ายบาย